การทักทายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning student เด็กๆตอบกลับว่ายังไงคะ Good morning teacher ใช่ไหมคะ นี้สัปดาห์นี้ครูนีมีหน่วยความรู้ดีๆ มาฝากเด็กๆ เรื่องอะไรนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ หลับตาค่ะหนึ่งสอง
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่อง กินดี อยู่ดี มีสุข กินอย่างไร กินอาหารให้ครบ5หมู่ กินแล้ว แต่ก่อนจะรับประทานอาหารเราก็ต้องทำยังไงก่อนคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดใช่ไหมคะ หลังรับประทานอาหารเราก็ต้องล้างมือใช่ไหมคะ เขาบอกว่าสร้างสุขนิสัยที่ดี ที่ดีต่อตัวเองใช่ไหมคะ สร้างสุขนิสัยที่ดีต่อตัวเองเห็นไหมคะ เพื่อนเขากำลังล้างมือให้สะอาด เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ทำได้ใช่ไหมคะ ล้างมือเสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไงคะเวลาตอนกลางวันเรานอนหลับไหมคะ เราก็ต้องนอนหลับพักผ่อน อยู่โรงเรียนเราก็นอน อยู่ที่บ้านเราก็นอนใช่ไหมคะ เรานอนหลับพักผ่อนตอนกลางวัน ตอนกลางคืนเราก็นอน เรานอนดึกได้ไหมคะเด็กๆ นอนดึกไม่ได้ ถ้านอนดึกมากๆ ตื่นตอนเช้าก็ยังไงล่ะ จะไม่อยากตื่นนอนทำให้มาโรงเรียน สาย เรากิน กิน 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 นอน กิน นอนใช่ไหมคะ เรากิน เรากิน นอน กิน นอน กิน นอน อย่างนี้ก็ทำไงคะ จะทำให้ร่างกายเราอ้วน เราก็ต้องเป็นยังไงคะ ออกกำลังกายใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านสามารถออกกำลังกายได้นะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่วิ่งเล่นออกกำลังกายได้นะคะ ออกกำลังกายไหนคนไหนอยากออกกำลังกายบ้างคะ อยู่บ้านไปอาจจะไม่ได้เต้นออกกำลังกายใครอยากเต้นออกกำลังกายบ้างคะชูมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเต้นออกกำลังกายพร้อมกันนะคะ ไปเลยค่ะ
เช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงเช้าเราแปรงฟันกินอาหารแล้วเราแปรงฟันก่อนนอนเราแปรงฟันฟันสะอาดสวยเป็นเงางามแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลงแปรงฟันให้ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ออกกำลังกายไปแล้วเป็นไงคะ ร่างกายเป็นยังไงคะ แข็งแรงไหมคะ ตื่นตัวแล้วใช่ไหมคะ ร่างกายเราได้ยืดเส้นยืดสาย เมื่อตะกี้เราเต้นเพลง แปรงฟันใช่ไหมคะ อย่าลืมให้เด็กๆ แปรงฟันทุกวัน วันละ2เวลา ตอนเช้าตื่นมาก็แปรงฟัน ก่อนนอนก็ต้องแปรงฟันนะคะ แปรงฟันแล้วก็บอกว่ามาทานข้าวสิใช่ไหมคะ ทานข้าวทุกวัน ตอนเช้าเด็กๆทานข้าวไหมคะ เรียนเช้ามาโรงเรียนก็ต้องทานข้าวด้วยใช่ไหมคะ ก่อนจบคลิปวันนี้ครูนีมีเรื่องมาฝาก2เรื่องนะคะ1เรื่องที่1ก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แพร่กระจายของโรคอะไรคะ ตอนนี้โรคระบาดตอนนี้ โรคระบาดโควิด-19 ใช่ไหมคะ ไปไหนอย่าลืมพกหน้ากากอนามัยสวมใส่ไว้ตลอดเลยนะคะ นี่คือหน้ากากอนามัยของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ จะใหญ่ ถ้าแบบนี้จะเป็นของเด็ก เด็กก็ให้ใช้ของเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้ใช้ของผู้ใหญ่ ถ้าเด็กไปใช้ของผู้ใหญ่ก็จะหลวมใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใช้ของเด็ก ผู้ใหญ่ก็ใช้ของผู้ใหญ่ หน้ากากอนามัยแบบนี้ถ้าใช้เสร็จแล้วให้ทิ้งนะคะ ทิ้งเก็บไว้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ถูถูถูไปนะคะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์แต่ถ้าเด็กๆอยู่บ้านก็ล้างด้วยสบู่ ล้างล้างล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็อยู่ห่างๆกัน รับประทานอาหารกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ และที่สำคัญมีเรื่องมาฝากอีก2เรื่องอีกเรื่องที่2นะคะ เด็กๆเป็นเด็กดี เด็กเก่ง ตอนนี้เด็กๆอยู่บ้านให้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ทำอะไรก็ได้ที่ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญอยู่บ้าน ก็ให้ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ